สวัสดีวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่หก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับวันแรมหนึ่งค่ำเดือนห้าปีขาน จุลศักราช หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสี่ ดูดวงประจำวันเกิดรายสัปดาห์ เช็คดวงดีดวงร้ายกับพ่อมินโหราศาสตร์นะคะ สำหรับผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีในสัปดาห์นี้นะคะ ตั้งแต่ หก เมษายน ถึง สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันพฤหัสบดีวันนี้นะคะ ดวงชะตาไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นะคะต้องคอยนะคะระมัดระวังเป็นอย่างยิ่งนะคะ อาจจะเกิดการขัดแย้งกับคนรอบข้างได้นะคะทำให้เกิดการทะเลาะวิวาทนะคะอาจทำให้เกิดศัตรู นะคะอาจทำให้เกิดการบาดแผลนะคะ อาจเกิดนะคะการผ่าตัดได้นะคะไม่ควรทำอะไรกับของมีคมนะคะ ของแหลมหรืออาวุธนะคะ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะส่วนการเงินไม่ค่อยดีนะคะจะติดขัดจะชักหน้าไม่ถึงหลัง ต้องอาระมัดระวังเรื่องการใช้จ่ายนะคะ ส่วนการงานนะคะเพื่อนเป็น หรือบริวารจะทำให้เสียงานเสียลาภเสียทรัพย์สินนะคะ ส่วนการติดต่อนะคะธุรกิจต่างประเทศดีค้าขายทำงานกับคนต่างประเทศดีส่วนธุรกิจส่วนตัวดีพอไปได้ไม่ติดขัดนะคะ เรื่องความรักสำหรับคู่ครองนะคะควรระมัดระวังเรื่องการกระทำต่อคู่ครองนะคะ ส่วนคู่รัก นะคะไม่มีปัญหาอะไรนะคะ คนที่ยังไม่มีคู่รักก็ต้องรอไปก่อนนะคะส่วนเรื่องโชคนะคะ โชคลาภในการเสี่ยงโชคยังไม่มีนะคะโชคลาภในวันนี้นะคะแต่มีโชคลาภในวันที่สิบหกเดือนนี้สำหรับผู้ที่เกิดในวันพฤหัสวันนี้นะคะ สำหรับผู้ที่เกิดในวันพฤหัสเช็คดวงดูเลยแชร์เก็บไว้ดูเลยนะคะพบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะสวัสดีครับ